เออ ทีนี้พี่ยกตัวเลขแล้วกันอันนี้เป็นพหุนามมันดูยากพี่เอาเป็นตัวเลขแล้วกัน เช่น สาม ส่วนเจ็ด นะครับ เอ่อลบด้วย อันนี้ส่วนห้า อันนี้เอาเป็นเลขสองแล้วกันอ่ะ ทำยังไงฮะ อ่ะปิดโจทย์ไอ้นี่ก่อนเอาเต็มจอมาอันนี้ทำยังไงครับ
เอ่อสามคูณห้าเจ็ดคูณสอง
ยา หาคอรนอถูกเปล่า หาคอรนอ แต่เนื่องจากว่าห้ากับเจ็ดเนี่ย มันไม่มีตัวร่วมเพราะนั้นคอรนอมันคือเอาห้าคูณเจ็ดเลยเป็นสามสิบห้าจบไม่จบ จบไหม คอรนอคือสามสิบห้า ทีนี้ไอการที่จะทำให้คอรนอเป็นสามสิบห้าได้เนี่ย เอ่อไอตัวแรกอะต้องคูณด้วยอะไรครับ ต้องคูณด้วยอะไรครับ ทำให้เป็นสามสิบห้าครับ ตัวแรกต้องคูณด้วยอะไรครับ คูณอะไรบนล่างครับ คูณด้วยห้าถูกปะ คูณด้วยห้าบนล่างทำนองเดียวกันเอ๊ะตัวหลังต้องคูณอะไรบนล่างครับ ถึงจะทำให้เป็นสามสิบห้าได้ครับ อ่ะยังอยู่ไหมนี่
ยังอยู่ครับ
เออคูณอะไรฮะตอบหน่อย
เงินนะครับ
ตัวหลังต้องคูณอะไรบนล่างครับถึงจะทำให้ส่วนเป็นสามสิบห้าครับ
เอ่อ
เพราะว่าคอรนอ
ไม่แน่ใจครับ
คอรนอคือสามสิบห้าเราเข้าใจคำว่าคอรนอไหม
คูณร่วมน้อย
ถูกคูณร่วมน้อยคูณร่วมน้อยมีไว้เพื่ออะไรฮะ
ไม่แน่ใจครับ
อ่ะคูณร่วมน้อยมีไว้เพื่อที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้ครับ การที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้เราต้องทำส่วนให้เป็นไงกันก่อนครับ อ่ะใจเย็นๆการที่เราจะบวกลบเศษส่วนได้ต้องทำส่วนให้เท่ากันเก่งมากทำส่วนให้เท่ากันก่อน
เท่ากัน
ทีนี้การทำส่วนให้ให้เท่ากันเนี่ยเราอยากได้ส่วนเยอะๆหรืออยากได้ส่วนน้อยๆครับ
น้อยๆเหรอ
เออ จะได้คิดเลขง่ายไงเอาเยอะๆทำไมอ่ะอยากได้ส่วนน้อยๆเราจึงต้องใช้คอรนออ่ะประเด็นที่หนึ่งอันนี้เข้าใจยังว่าทำไมต้องใช้คอรนอ
พอเข้าใจนะ
อ่ะใช้คอรนอเพราะอยากได้ส่วนเท่ากัน เพื่อที่มันจะได้บวกลบกันได้อะแล้วต้องเท่ากันแบบน้อยๆด้วย ก็เลยต้องใช้คูณร่วมน้อย โอเคไหมประเด็นที่หนึ่งนะครับ ทีนี้ ไอ้โจทย์ข้อนี้ เนื่องจากเจ็ดกับห้าไม่มีตัวร่วม เห็นไหมครับเจ็ดกับห้าไม่มีตัวร่วม เพราะนั้นการหาคอรนออ่ะมันก็คือจับคูณเลยเจ็ดห้าสามห้า ชุดแรกเนี่ยพี่ทำให้น้องดูแล้วคือพี่เอาห้าคูณบนคูณล่างเห็นปะ เอาห้าคูณบนคูณล่าง เพื่อที่ให้เจ็ดคูณห้าเป็นสามห้า ชุดที่สองพี่คำถามพี่คือเอาใครคูณบนคูณล่างครับ เพื่อที่ทำให้ส่วนเป็นสามห้าครับต้องคูณด้วยอะไรครับ ยังอยู่ไหม
เอ่อ เอ่อ
ท่องแม่ห้า
ไม่แน่ใจอะ
ท่องแม่ห้าท่องแม่ห้า ห้าหนึ่งห้า
เจ็ดเหรอ
เจ็ดเด้เออถูกต้อง เราต้องเอาเจ็ดคูณบนคูณล่างนี่ไง เพราะอะไรเพราะเราต้องการให้ส่วนมันเป็นเท่าไหร่ สามห้าต้องการให้ส่วนเป็นเท่าไหร่ สามห้าเพราะเราจะได้ลบกันได้เพราะนั้นบรรทัดต่อไป ก็คือจะได้ส่วนสามห้าแล้วเราก็จะเป็นส่วนยาวๆนี่ไง ข้างบนก็จะเป็นสามคูณห้าเป็นสิบห้าถูกเปล่าเครื่องหมายลบแล้วก็สองคูณเจ็ดเป็นสิบสี่ จบไม่จบ โอเคไหมครับ นี่นี่คือสิ่งที่เราทำตอนเรียนป หก กับม หนึ่งใช่เปล่า โอเคไหมเคลียร์ไหมเรื่องนี้ เรื่องนี้เคลียร์ไหม เอาทีละเรื่องเอาเท่านี้ก่อนเคลียร์ไหม
เคลียร์มั้งครับ
เอาเคลียร์นะไม่มั้งดิ <laughs> ติดตรงไหนอ่ะบอกพี่มาเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างให้อีกเออพี่ยกได้เรื่อยๆจนกว่าน้องจะเลิกมั้งจนกว่าจะเคลียร์ ติดตรงไหน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ อ่าไม่เป็นไร ทีนี้ที่พี่บอกว่าคูณไขว้เนี่ยคำว่าคูณไขว้คือตรงนี้ฮะประเด็นที่เราเอาห้าเข้ามาคูณเนี่ยแหละครับ อ่าขอเปลี่ยนสีดีกว่า ประเด็นเนี้ยที่เราเอาห้าเข้ามาคูณกับตรงเนี้ยที่เราเอาเจ็ดเข้ามาคูณมันเสมือนว่าเอาห้ามาคูณนี่ไงไขว้มาตรงนี้ เสมือนว่าเอาเจ็ดมาคูณตรงนี้ เนี่ยไอ้อย่างเงี้ยเลยเรียกว่าคูณไขว้ครับผม โอเคไหม แล้วตัวส่วนก็คือเอาเจ็ดคูณห้าเป็นสามสิบห้านะครับ
ครับ
ไอ้อย่างเงี้ยเรียกว่าคูณไขว้ นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวพี่ยกตัวอย่างอย่างนี้อีกที่เป็นตัวเลขก่อนอีกสักหลายๆข้อแล้วเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปทำพหุนาม เอาใหม่ไม่เป็นไรยกได้เรื่อยๆ เอ่อเอาเลขน้อยๆก็ได้มา สอง เอาบวกด้วยเมื่อกี้เครื่องหมายลบอันนี้เป็นบวกอันนี้เป็นสามอ่ะ เอ่อ อันนี้เป็นหกก็ได้ อันนี้เป็น เอ่อ สองก็ได้อ่ะ ไม่เอาสองเดี๋ยวน้องจะงงอีกว่าเลขมันซ้ำเอาเป็นเลขห้าก็ได้อ่ะ อ่ะทำยังไงครับจะบวกเลขสองตัวนี้จะต้องทำยังไงครับ มันบวกกันได้ไหม
เอ่อ ไม่ได้
เออไม่ได้เพราะนั้นต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนถูกปะทำส่วนให้เท่ากันก่อน หนึ่ง ทำส่วนเท่า นะฮะทำส่วนเท่า ซึ่งจะทำส่วนให้เท่ากันได้ต้องไปที่ข้อสองคือหาอะไร คอรนอถูกไหม ถูกไหมหาคอรนอ ซึ่งข้อนี้สองกับสาม
แปดส่วนหกบวกกับสิบส่วนหกครับ
อ่า สิบแปดส่วนหกบวกกับสิบส่วนหกถูกต้องสองกับสามคอรนอคือหกถูกปะ คอรนอคือหก เพราะนั้นถ้าเกิดน้องหาคอรนอมันก็คือหกคูณสาม สองคูณสามเอาสามคูณบนคูณล่างถูกไหม บวกกับห้าส่วนสามเนี่ยคูณสองคูณสองถูกไหมครับ เราก็จะได้เมื่อกี้ที่น้องพูดถูกแล้วสิบแปดส่วนหก บวกกับสิบส่วนหก จบ ทีนี้ประเด็นนี้พี่ขออธิบายใหม่คือพี่คิดเป็นสูตรลัดไปเลย เนี่ยเอาสามมาคูณไขว้ตรงนี้สองมาคูณไขว้ตรงนี้ ทีนี้เข้าใจยังคำว่าคูณไขว้อะ โอเคยัง ก็จะได้หกคูณสามนี่ไงสิบแปดเห็นปะ ห้าคูณสองเป็นสิบถูกปะ ส่วนตัวส่วนก็คือจับคูณไปเลยสองกับสามเป็นหกเนี่ยส่วนคือหก ทีนี้เก็ตยัง โอเคไหม โอเคไหม ได้ไหมได้ไหม เข้าใจคำว่าคูณไขว้ยัง คูณไขว้ก็เหมือนเป็นวิธีลัดของการหาคอรนอ
เข้าใจ
นะนะเออ เป็นวิธีลัดของการหาคอรนอของเลขที่มัน มันหาคอรนอไม่ได้อะก็จับคูณไขว้ซะเลยอย่างเงี้ยเนี่ย นะครับ เพราะนั้นอ่ะย้อนกลับมาโจทย์เราซึ่งเป็นพหุนาม แน่นอนพหุนามมันหาคอรนอไม่ได้ง่ายๆอ่ะ ก็จับคูณไขว้เลย นะครับ แต่จริงๆข้อนี้หาคอรนอได้นะ <laughs> ข้อสองนี่หาคอรนอได้นะคอรนอของข้อสองคืออะไรฮะ เดี๋ยวพี่ทำให้ดูอ่ะข้อสองนี้ไม่ไม่ต้องคูณไขว้หรอกคูณไขว้มันเหนื่อยไปไม่ต้องคูณไขว้ อ่ะมา ข้อสองพี่ขอเปลี่ยนตัวแรกให้เป็นสองคูณบนคูณล่างครับ ทีนี้จะเหมือนกันแล้วเห็นเปล่า ส่วนเท่ากันแล้วเห็นไหม เห็นไหมฮะ พอส่วนเท่ากันแล้วก็ส่วนยาวๆเลยอันนี้คือคิดเลขเศษส่วนธรรมดาไม่ต้องคูณไขว้เลย ถ้าหน้าเป็น สอง เอ็กซ์ บวกสี่ข้างหลังอย่าลืมแจกลบนะครับต้องแจกสองส่วนนะตรงนี้คือเครื่องหมายวงเล็บนะแจกสองส่วน ลบ สอง เอ็กซ์ ลบเจอลบเป็นบวกหนึ่งนะครับ บวก สอง เอ็กซ์ ลบ สอง เอ็กซ์ หายไปข้างบนเหลือห้านะครับคำตอบคือห้าส่วน สอง เอ็กซ์ ครับนี่คือข้อแรก โอเคไหม ข้อนี้ไม่ต้องคูณไขว้ นะนะนะแค่ทำให้ส่วนเท่ากัน
ครับ
อ่ะพี่ทำให้ดูอีกอ่ะ อันนี้ข้อสามเนี่ยต้องคูณไขว้แล้วล่ะ เพราะว่าข้อสามมันทำให้ส่วนเท่ากันไม่ได้ คือเอาหนึ่งไปบวกข้างขวาไม่ได้มันทำได้แต่เอาอะไรสักอย่างคูณบนคูณล่างนะครับ เพราะนั้นข้อสามต้องคูณไขว้ละ อืม มา ทำให้ดูอีก อันนี้เวลาทำ เราก็บอกว่า x ลบสองคูณไขว้เลยนะคูณด้วย x ครับ เครื่องหมายลบฮะสองคูณไขว้เลยนะคูณด้วย x บวกหนึ่งครับ คูณไขว้เพื่ออะไรเพื่อที่ให้ส่วนมันเท่ากัน แล้วส่วนจะเท่ากับสองตัวคูณกันครับ โอเคไหม พอเป็นสภาพนี้ข้างบนขอคูณยัดเข้าไปแล้วเดี๋ยวเอามาลบกันให้เรียบร้อยนะครับ เอ่อเป็น x กำลังสองลบ สอง เอ็กซ์ นะเครื่องหมายลบมาตรงนี้ต้องใส่วงเล็บด้วยนะดีๆนะ ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ เอ่อบวกสองนะพอแจกลบไปเป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบสองครับ อันนี้เข้าใจไหมอะ เร็วไปไหม คือแจกลบเข้าไปในวงเล็บอะนะฮะ แล้วก็ข้างล่างเนี่ย ยังไม่ต้องทำอะไร x บวกหนึ่งคูณด้วย x นะครับ อ่ะข้างบนคิดเลขก่อน เอ่อเป็น x กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ ลบสอง ข้างล่างเป็น x บวกหนึ่ง คูณ x นะครับ ข้างบนเนี่ยแยกได้สองวงเล็บไหมเอ่ย เป็น x อืม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย อะไรเอ่ย คูณกันได้ลบสอง ผลต่างได้สี่ คำตอบคือไม่มีนะฮะ คำตอบคือไม่มีเพราะนั้นข้างบนไม่ต้องแยกครับแยกไม่ได้ นะข้างบนแยกไม่ได้ แยกไม่ได้ก็ไม่แยกก็ติดไว้อย่างเงี้ยครับจบแล้ว จบแล้ว แต่เดี๋ยวขอพี่เช็คก่อนว่าพี่มีทำอะไรผิดหรือเปล่าเพราะว่าตัวเลขไม่สวยเลย อ๋อคูณไขว้มาเป็นอย่างนี้ เอ่อสองคูณด้วย x บวกหนึ่งก็เป็น สอง x บวกสองถูก แต่ว่าติดลบก็เป็นลบ สอง x ลบสอง อันนี้คูณแจกเข้าไปเป็น x กำลังสองลบ สอง x อ่าก็เป็นลบ สี่ x x กำลังสองลบ สี่ x ลบสอง ถูกนะ ถูกละอ่ะเท่านี้แหละถูกละนะครับนี่คือข้อสาม